สวัสดีจ้า มาค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าว ให้แพทริก นะคะโอ้ยกำลังสิทอดไข่ใส่ชีส สิปรุงรส ใส่ ว่าจะใส่นี่นะคะใส่ในงา ใส่งาลงไป กับ พวกเครื่องปรุงมีหยังแหน่พวกไม่เบิ่งอันนี้จะเป็นตัวอย่างเป็นชีสค่ะแล้วก็มีหอมแล้วก็มีไส้กรอกมีแครอทแล้วก็มีต้นหอม อันนี้ใส่รวมลงไปในไข่เลยนะคะแล้วก็จะทอด ใส่รวมลงไปก่อน สิบ่เห็นกันนะสักหน่อย ใส่รวมลงไปเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวพวกกำลังเอาอันนี้ลง เอาพวกเครื่องปรุงลงน้ำกันเลย ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะใส่พวกใส่รวมลงไปเลยแล้วที่นี่ก็ จะเอาไปทอด ชีสมันก็จะฟูขึ้น เฮ็ดอาหารเช้าให้แพทริก เปิดแก๊ส ค่ะ ใส่มัน ไก่เนื้อจักหน่อย นี่ค่ะโฟเตรียมอันนี้เตรียมเครื่องเคียง มีขนมปังแล้วก็ มะเขือ ใส่งาลงไป ถาไฟหอมก่อน เห็นปะคะ เดี๋ยวพ่อมาให้เบิ่งไกลๆ โอ๊ย กำลังสิทอด เสร็จมือเดียว เอาโทรศัพท์มาถ่าย <laughs> นี่ค่ะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นี่เราก็จะเอาลงไป ทอด ให้น้ำมันร้อน สักแป๊บนึงอันนี้เฮ็ดแบบง่ายๆค่ะบ่มีหยังพิเศษดอกเพราะว่า ตอนเช้า <laughs> แพทริกสิกินง่ายๆ เดี๋ยว ก็ขออนุญาตวาง ตั้งกล้องก่อน เพราะเอาโทรศัพท์ถ่ายเพราะมันถ่ายง่ายดี มันจะเห็นบ่ จะสูงเนี่ยจังเลย นะคะ ได้เวลาแล้ว เอาลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลย ค่ะ เดี๋ยวพ่อมาให้เป็นไก่ๆ ถือให้ดู นี่ค่ะ อันนี้กันไปเลยแบบหัวใส่กันไปเลยค่ะ ที่นี่นางก็จะเอาไปกิน ใส่ไอ้ มายองเนสแล้วก็ซอส มะเขือเทศ แล้วชีสมันจะฟูขึ้นมา มันจะเป็น เหนียวๆ ยางมันก็จะฟูขึ้นมาอุ้ยได้หลายด้วยค่ะนี่เพราะว่าชีสมันพองโต <laughs> ทั้งชีสทั้งไข่มันพองโตขึ้นมา จ้ะ ตื่นพ่อตื่นแต่เช้าแพทริกก็ตื่นแต่เช้า แต่ตอนนี้กำลังประมาณ7 โมงกว่า เลยเฮ็ดอาหารให้มัน เดี๋ยวพวกขอว่างแป๊บนึงนะคะเนาะเดี๋ยวจะใส่จานเสร็จแล้วจะเอามาให้ดู ใส่ แบบ บ่ได้ตั้งกล้องค่ะแบบ เอา iPhone ถ่าย <laughs> มันจะแบบง่ายๆ ซิม ซิมรสชาติกัน ว่าเป็นแบบใด ใส่แบบ เมดิน แบบ แต่รสชาติ กินกับซอส ใส่ซอสเข้าไป มันได้หลายอยู่ค่ะเดี๋ยวโฟไปเตรียมเอาซอส มะเขือเทศ นี่ค่ะของโปรดแพทริกต้องกินใส่กับมายองเนสกับนี่ค่ะ ก็จะใส่ผสมเข้าไปเลย แล้วก็จะใส่มายองเนส แพทริกสิมักกิน ใส่ผสมเข้าไปนิดนึงแต่ว่าน่ากะสิแบบ เติมใส่ตั้งหากหลังจากนั้น มันจะได้รสชาติความหวานของซอสแล้วก็จะ แบบ เราโซ่ให้เบิ่ง นี่ค่ะ หน้าตาของมัน มันก็น่ากินอยู่ค่ะอาหารเขา กินที่นี่ เขาโฟเฮ็ดอาหารนี่แพทริกจึงจะได้กินผักแต่ว่าถ้านางเฮ็ดเอง นี่จะเน้นเนื้อ ถ้าโฟเฮ็ดให้นี่จะได้กิน ถ้าแบบนี้นะคะเขาก็เอาไปห่อได้นะคะ ห่อไอ้แบบที่โฟเคยเฮ็ดแต่ก่อน สามารถแบบ เอาไปห่อ เป็นอาหารกลางวัน ไปทำงานได้ เดี๋ยวที่นี้เขาก็จะมาจัดจานกันเนาะค่ะเนาะอันนี้จานไม่โฟเฮ็ด อาหารตัวนี้เดี๋ยวเอามานี่ใครยังนะคะ มาโฟ เอาสิมาจัดจานใส่จาน เดี๋ยว โอ้ยกล่องกันเนาะ <laughs> จะว่าโฟบ่ค่อยอยากเฮ็ดจะ ไอ้ คลิปเฮ็ดอาหาร มันตั้งยากโฟขี้คร้าน จะหาไอ้ ตั้งขากล่องอีกอันหนึ่งไง กล่องธรรมดาบ่ได้เฮ็ด เดี๋ยวจะอยู่บ่นะถ้าบ่เนี่ยค่ะ ทีนี้เขาก็จะมา นี่ค่ะได้หลายหลายต้องมาตักใส่จาน นี่ แต่ว่า โฟเฮ็ดประมาณนี้โฟเฮ็ดให้แพทริกกินคนเดียว นั่งกินหลายเด้กินหมดเลยนะเนี่ย คิดว่า <laughs> อุ้ยหลายโพด เหลือนี่สงสัยโฟจะได้กินเพราะมันเหลือหน่อย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นปะคะ หน้าตาดี ไปเสิร์ฟกันที่นี่ ไปเสิร์ฟกันใช้ ฮัลโหล อิสกลา
Ja.
ไปค่ะ ตรึงตรึงตรึง เห็นไหมคะ นั่งบ่ได้เปิดไฟ Alsjeblieft.
Dankjewel, schatje. Dankjewel.
เดี๋ยวเปิดไฟเปิดกันค่ะ นางเปิดไฟ มาแล้ว
Ik kom.
Smakelijk eten.
Dankjewel, schatje.
เบิ่งนางเอ มานอนตื่นตั้งแต่ ตื่นแต่นั่งเหมือนนั่งตื่นเสานั่งตื่นแต่ตี 4ตื่นมามานอนอยู่โซฟา
No, no, come it's gonna be on YouTube or what? Come on.
นางก็เลยมากินข้าว ไปกันเฮา ไปกันเด้อค่ะเด้อบ๊ายบาย